เอาครับวันนี้คั่วไก่บ้านสไตล์พื้นเมืองบ้านเรานะครับ ไปกินข้าว ขอฝากนะครับ กด Like กด Share กด Subscribe ด้วยนะครับ กดยัง กดยัง กดยัง